ฝนพรำสำพื้นสะอื้นโศก วิมองโลกนองน้ำตาลาไหล ฟ้าเอ่ยเจ้าผิดหวังหรืออย่างไร จึง ร้องไห้ หลั่งน้ำตาเมื่อราตรี คงไร้ดาวไร้เดือนเป็นเพื่อนคิด จึงมืดมิดมนมองไม่ผ่องสี รออรุณ เบิกราในฟ้านี้ ก็จะมีแสงทองผ่องอำไพ ฟ้าเอ่ยเจ้ามีที่ใดไหนเรา ช่วยเจ้าให้สุขสมทุกสมัย เพียงให้ผู้หนึ่งนั้นท่านผู้ใด จะมีใคร ไหนเรา ก็เจ้าเอง ตอมใจเถิดฟ้าอย่าร้องไห้ อย่ามีใครซื่นชมหรือข่มเหง วิสัยโลกโศกสะอื้น และครื้นเครง เป็นบทเพลงธรรมดานะฟ้าเอ่ย